เรื่องนี้ เป็นคำพิพากษาของศาลรัฐธรรมนูญนะครับตามคำวินิจฉัยที่ 7 และก็ที่ 8/2565 นะครับเมื่อวันที่ 15 มิถุนายน 2565 นะครับกรณีของ ศาลปกครองกลางเนี่ยยื่นคำร้องต่อศาล รัฐธรรมนูญให้พิจารณาข้อโต้แย้ง นะครับว่ากฎหมาย พระราชบัญญัติลักษณะปกครองท้องที่พระพุทธศักราช 2457 มาตรา 12 วงเล็บ 11 ในส่วนที่เกี่ยวกับกฎหมายว่าด้วยยาเสพติด ขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญมาตรา 26 หรือไม่ เรื่องนี้นะครับเป็นกรณีที่เกิดขึ้นที่จังหวัดนครนายกครับ เรื่องมันมีอยู่ว่า มีการสมัครผู้ใหญ่บ้าน ทั้งสองหมู่บ้านเลยทั้งสองอันนี้เป็นเหตุเกิดทั้งสองหมู่บ้านนะครับในสำนวนนี้นะครับ พอสมัครผู้ใหญ่บ้านได้แล้วนะครับก็ได้รับการเลือกแล้วก็มีการแต่งตั้งเป็นผู้ใหญ่บ้าน นะครับพอแต่งตั้งเป็นผู้ใหญ่บ้านแล้วปรากฏว่า นะครับตรวจสอบ เรื่องคุณสมบัติและลักษณะต้องห้าม นะครับปรากฏว่าผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 5 ตำบลบางสมบูรณ์อำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายก เคยต้องคำพิพากษาถึงที่สุดของศาลจังหวัดนครนายกในความผิดตามพระราชบัญญัติยาเสพติดให้โทษพ.ศ. 2522 ฐาน เสพ เมทแอมเฟตามีน อันเป็นยาเสพติดให้โทษประเภทที่ 1 กรณีดังกล่าวนั้น นะครับทางนายอำเภอ ถือว่า เป็นลักษณะ ต้องห้าม นะไม่ให้สมัครผู้ใหญ่บ้าน ตาม มาตรา 12 วงเล็บ 11 นะครับ ก็คือเป็นผู้ที่ต้องคำพิพากษาถึงสุดว่ากระทำความผิด ตามพระราชบัญญัติยาเสพติดให้โทษนั่นเอง ซึ่งข้อหานี้เป็นข้อหาเสพ แม้จะไม่ติดคุก นะครับถ้าคดีถึงที่สุดว่ากระทำความผิด นั่นก็หมายความว่าเป็นลักษณะต้องห้ามตลอดชีวิต นายอำเภอก็เลยสั่งปลด ผู้ใหญ่บ้านนั้นออกจากตำแหน่ง ผู้ใหญ่บ้านก็อุทธรณ์คำสั่งนายอำเภอต่อ ผู้ว่าราชการจังหวัด ผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายกก็มาดูรายละเอียดตัวบทกฎหมายตามพระราชบัญญัติ ลักษณะปกครองท้องที่แล้ว พ้องกับท่านนายอำเภอก็เลย ยก คำอุทธรณ์ นะครับก็คืออุทธรณ์ไม่ขึ้นนั่นเอง พออุทธรณ์ไม่ขึ้นนะครับ ผู้ใหญ่บ้านรายนี้ ยังไม่ยอมแพ้นะครับยังไม่ยอมแพ้ ก็เลยนำความ คำสั่งทางปกครองนี่แหละ ไปฟ้องที่ศาลปกครองกลาง ให้เพิกถอนคำสั่ง นายอำเภอแล้วก็คำสั่งผู้ว่าราชการ แล้วก็ ที่สั่งปลดตัวเองจากการเป็นผู้ใหญ่บ้าน ทีนี้มันก็มีประเด็นทีนี้ พอขึ้นสู่ศาลปกครองกลางเนี่ย ถ้าดูตามตัวบทกฎหมายของพระราชบัญญัติลักษณะปกครองท้องที่แล้วชัดเจนครับ หมายความว่า ใครที่กระทำความผิดตามพระราชบัญญัติยาเสพติดให้โทษ แม้จะเป็นข้อหาอะไรก็แล้วแต่ และคดีถึงที่สุด ถือว่าสมัครผู้ใหญ่บ้านไม่ได้แล้วไม่ได้ตลอดชีวิตด้วย นั่นคือความหมายถ้าดูตัวบท แต่ นะครับ ผู้ใหญ่บ้านนะครับ ก็ต่อสู้ว่า กฎหมายเนี่ย มันไม่เป็นธรรม ไม่เป็นธรรม แล้วก็มันขัดกับรัฐธรรมนูญ มาตรา 26 ก็เลยขอให้ ศาลปกครองกลางนะครับ นำความตอนนี้ซึ่งมันขัดแย้งกันกับรัฐธรรมนูญให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยชี้ขาด มาดูคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญแบบย่อๆก็แล้วกันนะครับท่านจะได้เห็นนะครับว่าเรื่องนี้จบอย่างไรนะครับ ศาลรัฐธรรมนูญท่านบอกว่าพิจารณาแล้วเห็นว่า รัฐธรรมนูญมาตรา 26 เป็นบทบัญญัติในหมวด 3 สิทธิและเสรีภาพของปวงชนชาวไทย และมาตรา 26 วรรค 1 บัญญัติว่าการตรากฎหมายที่มีผลเป็นการจำกัดสิทธิหรือเสรีภาพของบุคคลต้องเป็นไปตามเงื่อนไขที่บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญในกรณีที่รัฐธรรมนูญมิได้บัญญัติเงื่อนไขไว้กฎหมายดังกล่าวต้องไม่ขัดต่อหลักนิติธรรม ไม่เพิ่มภาระหรือ จำกัดสิทธิหรือเสรีภาพของบุคคลเกินสมควรแก่เหตุและจะกระทบต่อศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ของบุคคลมิได้ รวมทั้งต้องระบุเหตุผลความจำเป็น ในการจำกัดสิทธิและเสรีภาพไว้ด้วย และวรรคสอง บัญญัติว่ากฎหมายตามวรรคหนึ่ง ต้องมีผลใช้บังคับเป็นการทั่วไปไม่มุ่งหมายให้ใช้บังคับแก่ กรณีใดกรณีหนึ่ง หรือแก่บุคคลใดบุคคลหนึ่งเป็นการเจาะจง พระราชบัญญัติลักษณะปกครองท้องที่ พระพุทธศักราช 2457 มาตรา 12 เป็นบทบัญญัติที่กำหนดคุณสมบัติและลักษณะต้องห้ามของผู้ที่จะได้รับการเลือกเป็นผู้ใหญ่บ้าน บัญญัติว่า ผู้ที่จะได้รับเลือกเป็นผู้ใหญ่บ้านต้องมีคุณสมบัติและไม่มีลักษณะต้องห้ามดังต่อไปนี้ วงเล็บ 11 ครับ ไม่เป็นผู้เคยต้องคำพิพากษาถึงที่สุดว่ากระทำความผิดเกี่ยวกับกฎหมายว่าด้วยป่าไม้ กฎหมายว่าด้วยป่าสงวนแห่งชาติกฎหมายว่าด้วยการสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่ากฎหมายว่าด้วยอุทยานแห่งชาติกฎหมายว่าด้วยศุลกากรกฎหมายว่าด้วยอาวุธปืนเครื่องกระสุนปืนวัตถุระเบิดดอกไม้เพลิงและสิ่งเทียมอาวุธปืนในฐานความผิดเกี่ยวกับอาวุธปืนเครื่องกระสุนปืนหรือวัตถุระเบิดที่นายทะเบียนไม่อาจออกใบอนุญาตให้ได้ กฎหมายว่าด้วยที่ดินในความผิดเกี่ยวกับที่สาธารณประโยชน์กฎหมายว่าด้วยยาเสพติดกฎหมายว่าด้วยการเลือกตั้งและกฎหมายว่าด้วยการพนันในฐานความผิดเป็นเจ้ามือหรือเจ้าสำนัก มาตรา 12 วงเล็บ 11 นะครับเป็นการกำหนดลักษณะคุณสมบัตินะครับก็คือต้องไม่เป็นผู้เคยต้องคำพิพากษา ถึงที่สุดว่ากระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติดเนี้ยนะครับศาลท่านมองว่า โดยมิได้ระบุชัดเจนว่าเป็นการกระทำความผิดเกี่ยวกับกฎหมายว่าด้วยยาเสพติดฐานใด ย่อมหมายถึง การกระทำความผิดทุกฐานความผิดรวมทั้งบทบัญญัติดังกล่าวไม่ได้กำหนดระยะเวลา ในกรณีที่ผู้นั้นถูกต้องห้ามสมัครรับเลือกเป็นผู้ใหญ่บ้านไว้ย่อมทำให้บุคคลที่เคยต้องคำพิพากษาถึงที่สุดว่ากระทำความผิดเกี่ยวกับกฎหมายว่าด้วยยาเสพติดในฐานความผิด ดังกล่าวจะมีลักษณะต้องห้ามมิให้สมัครรับเลือกเป็นผู้ใหญ่บ้านตลอดชีวิต โดยบทบัญญัติแห่งกฎหมายที่กำหนดคุณสมบัติและลักษณะต้องห้ามของบุคคลในการใช้สิทธิสมัครรับเลือกตั้งเพื่อดำรงตำแหน่งใดๆ เป็นกฎหมายที่จำกัดสิทธิและเสรีภาพของบุคคลตามรัฐธรรมนูญมาตรา 26 กล่าวคือ ฝ่ายนิติบัญญัติมีอำนาจตรากฎหมายจำกัด สิทธิหรือเสรีภาพของบุคคลได้ แต่การจำกัดสิทธิหรือเสรีภาพ กฎหมายนั้นต้องเป็นไปตามเงื่อนไขที่บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญในกรณีที่รัฐธรรมนูญมิได้บัญญัติเงื่อนไขไว้กฎหมายดังกล่าวต้องไม่ขัดต่อหลักนิติธรรม ไม่เพิ่มภาระหรือจำกัดสิทธิหรือเสรีภาพของบุคคลเกินสมควรแก่เหตุ ไม่กระทบต่อศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์รวมทั้งต้องระบุเหตุผลความจำเป็นในการจำกัดสิทธิและเสรีภาพไว้ นะครับการที่พระราชบัญญัติลักษณะปกครองท้องที่ นะครับ มาตรา 12 วงเล็บ 11 ในส่วนที่กำหนดให้กระทำความผิดเกี่ยวกับ กฎหมายว่าด้วยยาเสพติดทุกกรณีเป็นลักษณะต้องห้ามของผู้ที่จะได้รับเลือกเป็นผู้ใหญ่บ้านโดยไม่จำแนกประเภทการกระทำและความหนักเบาแห่งสภาพบังคับ ให้เหมาะสมแก่ลักษณะและพฤติการแห่งการกระทำ และไม่ได้กำหนดระยะเวลาในกรณีที่ผู้นั้นถูกต้องห้ามสมัครรับเลือกเป็นผู้ใหญ่บ้านไว้ เป็นการเพิ่มภาระหรือจำกัดสิทธิหรือเสรีภาพของบุคคลเกินสมควรแก่เหตุ ไม่ได้สัดส่วนกัน ขัดต่อหลักนิติธรรมและไม่สอดคล้องกับสภาพการปัจจุบัน บทบัญญัติดังกล่าวนะครับที่บัญญัติคุณสมบัติและไม่มีลักษณะต้องห้ามของผู้ที่จะได้รับการเลือกเป็นผู้ใหญ่บ้านต้องไม่เป็นผู้เคยต้องคำพิพากษาถึงที่สุดว่ากระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติด จึงขัด และแย้งต่อรัฐธรรมนูญ มาตรา 26 โดยกำหนดคำบังคับให้คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญมีผล เมื่อพ้น 365 วัน นับแต่วันที่ศาลมีคำวินิจฉัยและสมควรให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการแก้ไขปรับปรุงพระราชบัญญัติลักษณะปกครองท้องที่ พระพุทธศักราช 2457 มาตรา 12 วงเล็บ 11 ทั้งอนุมาตรา ให้มีความเหมาะสมกับประเภทของการกระทำและความหนักเบา ตามสภาพแห่งข้อหาตลอดจนสอดคล้องกับสภาพปัจจุบัน ประกาศในราชกิจจานุเบกษาเมื่อวันที่ 6 กรกฎาคม 2565 ครับ